ยึดอำนาจครั้งแรกรัฐประหาร สองสี่เจ็ดหก เมื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดาได้เป็นนายกผ่านไปไม่ถึงปีก็ได้เกิดความขัดแย้งเรื่องโครงการเศรษฐกิจสมุดปกเหลือง ส่งผลให้ในวันที่หนึ่งเมษายนพระยาทรงสุรเดชและพวกร่วมมือกับพระยามโนปกรณ์ใช้กำลังทหารล้อมสภาไว้และประกาศปิดสภา นับได้ว่าเป็นการรัฐประหารครั้งแรก ต่อมาณวังปารุสกวัน มีเหตุบางอย่างให้พระยาพหลโกรธพระยาทรงสุรเดชถึงขั้นจะใช้มีดทำกับข้าวไล่ฟัน พระยาทรงสุรเดชหลบหนีออกมาหาสองทหารเสือและพูดว่าไอ้พดกลัดมันเป็นบ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว จากนั้นทั้งสามจึงไปยื่นใบลาออกจากราชการทั้งหมด ส่งผลให้พระยาพหลต้องลาออกตามเพื่อรักษามารยาท มีรายงานลับมาถึงหลวงพิบูลสงครามว่าพระยาศรีสิทธิสงครามเตรียมโยกย้ายนายทหารสายคณะราษฎรออกจากการคุมกำลังทั้งหมด ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนาพระยาพหลกับหลวงพิบูลสงครามจึงชิงก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลพระยามโน เป็นการรัฐประหารครั้งที่สองภายในปีเดียว